นี่เนาะพี่น้องแมงดาสองโตสิไปตำน้ำพริกแมงดาจ้ำข้าวเหนียวกินกับหน่อไม้ต้มไปเดี๋ยวไปตำก่อนบัด สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับพ่อบ้านเข้าครัวอีกแล้วเนาะมื้อนี้สิพามากิน นี่เนาะพี่น้อง หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มแตงกวา แล้วก็ มะเขือต้มเนาะอันนี้แจ่วแมงดาเลยพี่น้องแจ่วแมงดาตำใหม่ๆสดๆกินกับแกงหน่อไม้เนาะเนี่ยแกงหน่อไม้เราก็ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง อันนี้ของแกล้ม อันนี้เครื่องในหมูเนาะเฮาลวกเฮาต้มแล้วมาลงมือกันบัดนี้ เว้าหลายใหญ่ห่างหิวเลย ปั้นข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องข้าวเหนียว ร้อนๆโลด จ้ำแจ่วแมงดานี่เนาะ ปั้นใหญ่ๆดีกว่า เฮ็ดปั้นน้อยๆหลายจ้ำมันก็คักโลด
ฟังนะ
ก็แม่ต้มเนาะ หอมแมงดาคือ อยู่เถียงนา
ชิมแกงหน่อไม้ครับ
มันแซ่บแท้
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ใส่แป้งนัวตั้งหลากหลาย
นี่พี่น้อง จ้ำกับข้าวนี่คำข้าวใหญ่ๆเนาะแมงดาสดเป็น นี่ หอย ใส่ปุ๊บ จ้ำติดด้วย
นัวพอกินบวบก่อน
คิดฮอดบ้านเด้กินแมงดา
แซ่บ
หอมกุ้มๆ คันบ่ติดหมุนหน่อย มันไม่ส้มเนาะ ยอมกินแหน่มันหน่อย
<laughs> เออยอมอยู่ดอก
<laughs> เอาพี่น้องจ้ำน้ำแกงหน่อไม้ แทนที่สิซดเอาแซงหึง จ้ำน้ำก็แซ่บอยู่เลย ขออนุญาตใส่มือโลดพี่น้องเครื่องในหมูเนาะ
ใส่มาจนสิอิ่ม
กับแกล้ม
<laughs>
กระดูกอ่อนเนาะ
แจ่วนี่แซ่บ นัวขนาด
พระเอกมันอยู่นี่เนาะ แจ่วแมงดา
ข้าวเหนียวก็ติดมือขนาด
อืม
<laughs> เขาเอิ้นคนมีอยู่มีกิน เขาติดมือ
จ้ำเอาพี่น้องย่ำบ่อิ่ม อืม หอมผักกะแยงครับ แกงหน่อไม้ก็ใส่เห็ดนะพี่น้อง ใส่สารพัดใส่ เห็ดครับ อืม แซ่บนัวครับ แจ่วแมงดาเนาะพี่น้อง อืมยัง
อยากเขากล้องนำบ่
อืม นู่ๆๆ
หอมแมงดาบ่
หอมบ่แมงดา
อืม
คิดฮอดบรรยากาศเถียงนาเด้ยามดำนา เป็นไดเนาะบ้านแล้วแล้วบ่ดำไร่ดำนา บ่อยากติดปานใด นี่แหละครับ นี่อัดท้ายเนาะ กระดูกอ่อน มากินซอยหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
มีแต่แนว แซ่บ
น่าแซ่บ
อันนี้แซ่บ
แจ่วแมงดา
ไม่กินจะหึง
ว่า10 ปีแล้วมั้งจากบ้านมาบ่ได้กิน10 ปีแล้วแมงดาสดๆอันนี้พี่น้อง ทั้งร้อยเอ็ดเอามาฝาก เนื้อดังกรวดกรวด
<laughs> เราเอาข้าวเหนียวติดมือ
อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านหน่อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ได้ เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มาพี่น้องมากินหน่อไม้ต้มแจ่วแมงดานำกันนี่
งานคือเก่านี่
อยู่เรือนคือเก่าเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง บ่มีเวลาสิเฮ็ดให้เบิ่งเลย กินเบิดบ่เบิดว่ากันเนาะพี่น้อง ไว้กินมื้อใหม่เบิดบ่เบิดกะ อันนี้เอามากินให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อ เพื่อหากินฮอดบ้านผู้ใดเบิ่งแล้วก็ หรือว่าแฮ่งเบิ่งแฮ่งคิดฮอด คักแจ่วแมงดา หน่อไม้ก็แหนงมันเนาะพี่น้องหาเก็บนำเรือน ข้างเรือนนี่มาแกง อยู่บ้านเฮาได้แมงดาตัวหนึ่งก็มาตำใส่พริก ก็นวดใส่ปั้นข้าวก็เจี๊ยบแล้วไปไถนาบัด พอส่ำนี้แหละ
ยามไฮ่ยามนาฟ้าวบ่
ยามไฮ่ยามนาฟ้าว โอเคเนาะพี่น้อง อิ่มแล้ว ข้าวเหนียวก็เบิด สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มากินหน่อไม้ต้มกับแจ่วแมงดาให้เบิ่งอะ เหลือส่ำนี้แหละ มีเวลาบ่หลาย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย